พิมพ์ทรงนี้นะครับไม่ค่อยเห็นทั่วไป ดูคล้ายๆกับ ไหจีนโบราณที่มีหู จะเห็นได้ว่ามีเม็ดมวลสารต่างๆจะเห็นคราบ สีขาวๆคล้ายๆกับปุยเมฆนะครับ สวัสดีครับ พระที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระสังกัจจายน์หูไหนะครับ เป็นพระที่หาชมได้ยากพิมพ์ทรงนี้นะครับไม่ค่อยเห็นทั่วไป เป็นพระพิมพ์โบราณ น่าจะเป็นยุคต้นๆของท่านนะครับ เนื้อพระจะออกไปทางหนึบนุ่มสวยงาม คล้ายๆกับเนื้อพระสมเด็จนะครับ เห็นไหมครับสวยงาม ดูเนียนตา ดูหนึบนุ่ม องค์พระจะนั่งอยู่บน บัวคว่ำบัวหงายนะครับ ด้านข้างขององค์พระก็จะคล้ายๆกับใบบัว จะมีเส้นๆออกไปด้านข้างนะครับ คล้ายๆกับ แสงฉับพลันรังสีนะครับ เป็นพระพิมพ์โบราณยุคต้นๆนะครับ ไม่ค่อยเห็นทั่วไปสำหรับพิมพ์นี้นะครับ คำว่าหูไหนะครับ ก็จะมาจากด้านหลังขององค์พระนะครับ ด้านหลังขององค์พระก็จะมีการเจาะรู ไว้ร้อยเชือกนะครับ ดูคล้ายๆกับ ไหจีนโบราณที่มีหู ส่วนตัวแล้วผมว่า ถ้าองค์ใหญ่กว่านี้นะครับ น่าจะทำไว้แจกควานช้าง ไว้เวลาออกศึกนะครับ ไว้แขวนคอช้างแล้วก็ คอม้านะครับ ส่วนองค์ที่ เล็กลงมาเท่าองค์ที่มือผมนะครับก็น่าจะเอาไว้สำหรับ คนนะครับ สำหรับคนเอาไว้แขวนคอนะครับ ปัจจุบันก็หาชมได้ยากนะครับ ไม่ค่อยเห็นทั่วไปแล้วนะครับพระชุดนี้องค์นี้นะครับ ให้สังเกตดูว่าด้านหลังจะมี การปั้นมือนะครับ เป็น งานปั้นมือสมัยโบราณนะครับ เนื้อพระจะอูมนะครับด้านหลัง ถ้าไม่อูมใช้เนื้อพระเยอะก็ไม่สามารถจะ เจาะรู ได้นะครับ จะเห็นร่องรอยของการแตกปริ แตกแต่ไปแยกจากกันนะครับ จะเห็นได้ว่านี่คือ ร่องรอยของธรรมชาติ ของการสร้างสมัยโบราณ เดี๋ยวผมจะวางไว้ที่พื้น ให้ได้ชมนะครับว่า หลังท่านอุ้มขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมจะนำพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นได้ว่าพระองค์นี้เมื่อขึ้นกล้องขยายสูง จะเห็น ความเก่า เนื้อพระจะสวยซึ้งนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเม็ดมวลสารต่างๆ อยู่ในองค์พระนะครับ จะเห็นการเหี่ยวยุบย่น ที่เห็นสีขาวๆนะครับที่งอกขึ้นมา ก็จะเป็นแคลไซต์คาร์บอเนตนะครับ ที่ขึ้นมาสลับกับองค์พระนะครับทับซ้อนกันอยู่ แต่ด้วยพระที่ พื้นผิวขององค์พระไม่เสมอกันนะครับ จึงจะดูยากไปหน่อยนะครับต้องใช้ โฟกัสเป็นบางส่วนนะครับ จะเห็นได้ว่าองค์พระมีการยุบย่น หดเหี่ยว ด้วยอายุกาลเวลานะครับ ทำให้พระองค์นี้ดู เป็นธรรมชาตินะครับสวยงาม เห็นไหมครับ จะเห็นคราบ สีขาวๆคล้ายๆกับปุยเมฆนะครับ ที่งอกขึ้นมาจากด้านในขององค์พระ บ่งบอกถึงอายุ ความเก่านะครับ เนื้อพระ จะมี ร่องรอยของปูไต่หนอนด้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากว่าท่านชื่นชอบ คลิปของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ